สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พี่น้องค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องเมียฝรั่งบ้านนอกคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าแหละค่ะ มื้อนี้ค่ะ ตื่นแต่เช้าเดินทางออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ อันนี้นางก็มารอรถไฟอยู่สถานีรถไฟเนาะจ้ะเนาะ อีนางก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟแล้วจ้ะ มื้อนี้พ่อใหญ่ขับรถมาส่งพี่น้องค่ะ มื้อนี้ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ลมแฮงคักแฮงแน่ค่ะ อีนางกำลังจะเดินทางไปโรงเรียน เอ้ย ไปโรงเรียนว่าซั่นพี่น้อง อีนางเว้าผิด รถไฟอีนางมาแล้วจ้าพี่น้อง หัวคือหนอน <laughs> มื้อนี้คนเดินทางก็หลายอยู่พี่น้องค่ะ บางคนก็ไปเรียน บางคนก็ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เดินทางเข้าโบสถ์ หมู่บ้านอีนางที่อีนางอยู่นี่ก็เดินทาง บางคนก็เดินทางเข้าในเมืองบาราเกนเนาะค่ะ เมืองใหญ่ไปเฮ็ดงานไปเรียนจั่งซี้นะ อีนางเดินทางมาเมืองโวดเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งถนนหนทางแบบ โอ้ย มีแต่หิมะ หิมะแบบนี้นี่ย่างยากเด้พี่น้องค่ะ เพราะว่ามันแฉะมันมื่นเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ในเมืองโวดเนาะพี่น้องจ๋า อีนางพาพี่น้องมาใช้ชีวิตดิ้นรนในการเฮ็ดงานหาเงินอยู่เมืองนอกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้แล้วพี่น้อง ค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็ต้องใช้จ่าย เบิ่งแมวพี่น้องค่ะ อีนางมักแมวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ให้เลี้ยง และอีนางก็ยังบ่พร้อมที่จะเลี้ยงนำนะคะ มองไปทางใดก็บรรยากาศก็ยังแบบว่าทรงครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เบิ่งท้องฟ้าเถอะพี่น้อง บ่รู้ว่าอันหิมะสิตกหรือว่าฝนสิตกลงมาอีกพี่น้องคะ เดาสภาพอากาศบ่ได้เลย <laughs> ช่วงหน้าหนาวนี่เดาสภาพอากาศบ่ได้เลยพี่น้องคะ ครึ้มครึ้ม
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายเช้าวันพุธ อีนางกำลังจะเดินไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ โอ้ย ถนนแฉะมากเลยค่ะ ถนนแฉะมากๆ ย่างก็ยากเด้พี่น้อง เพราะว่าหิมะมันเป็นแบบว่า หิมะมันบ่แข็งนะ พอเราเหยียบไปมันก็เหมือนเหยียบขี้ตมอะพี่น้องค่ะ ย่างยาก บรรยากาศก็ทรงฝนปรอยๆ ท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ ฝนสิตกอีกแล้วว่านี่ นี่ถ้าเกิดว่าอีนางบ่ได้ฉีดยาแก้ไข้หวัดใหญ่ก่อนเข้าหนาวนะ เป็นหวัดไปแล้วพี่น้อง เป็นไข้ไปหลายตลบแล้วล่ะ <laughs> อยู่กับบรรยากาศเย็นๆ แล้วก็ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหิมะ เดี๋ยวน้ำค้างตกใส่หัว แต่ว่าอีนางฉีดยาไปแล้วเนาะค่ะ ก็เลยป้องกันไข้หวัดใหญ่ โอ้ย หิวกาแฟพี่น้อง บ่ได้กินกาแฟ แถวนี้ก็บ่มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย โอ้ย ถีบจักรยานบนถนนหิมะนี่บ่ย้าน ทรงคือบ่ย้านมื่นกันเนาะ บรรยากาศหนาวๆ คือเก่านั่นล่ะพี่น้องค่ะ อีนางพาพี่น้องไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยก็เดินทางไปโรงเรียน <laughs> เด็กน้อยก็เดินทางไปโรงเรียน คนใหญ่ก็เดินทางไปเฮ็ดงานพี่น้อง ธรรมดาชีวิตมนุษย์โลก อิหยังมากมาย ตื่นมาก็ดิ้นรนกันไป ตราบใดที่ยังตื่นมายังลืมตายังมีลมหายใจ ก็ดิ้นรนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อย <laughs> ย่าง มันย่างยากเด้อพี่น้อง เบิ่งถนนเถอะ มันย่างยากเด้อแบบนี้นะ มันบ่มื่นก็จริง แต่ว่ามันเป็นแบบว่าหิมะเหลวๆ เนี่ยแหม อธิบายบ่ถูกคือกัน พอเราเหยียบไปปุ๊บมันก็แฉลบไปข้างๆ เหยียบไปปุ๊บมันก็แฉลบไปข้างๆ จั่งซี้นะ อีกครึ่งชั่วโมงก็เลิกงานแล้วพี่น้อง เลิกงานแล้วก็จะไปโรงเรียนขับรถต่อ โอ้ย เผลอๆ ก็จะเข้าร้านต่อค่ะ ร้านขายของต่อ ของเข้าหลายจ้ะมื้อนี้ ไปนี่ จัดของเรียงของพี่น้อง เหลืออีกครึ่งชั่วโมง พับผ้าก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานหลายก็บ่แม่นว่าสิดีเด้พี่น้องค่ะ เข่าเข่ากระดูกกระเดี้ยว เข่าอีนางนี่เปาะเปาะเปาะหลายรอบแล้ว <laughs> ย่างคักโพด ย่าง เดี๋ยวขึ้นกะได เดี๋ยวลงกะได เดี๋ยวย่างขึ้นมอ เดี๋ยวย่างลงมอพี่น้อง โอ้ย แล้วก็ย่างเร็วพร้อม เข่าเริ่มจะบ่ดีแล้วเด้อ ทนกันเด้อร่างกายเอ้ย ทนกันเด้อ ให้เบิดหน้างานก่อนเด้อ ตื่นขึ้นมาก็ต้องพูดเพราะๆ กับร่างกายพี่น้อง มื้อนี้อย่างอแงเด้อ ทนก่อนเด้อ อีกสักมื้อหนึ่งเด้อ <laughs> พับผ้า ทำความสะอาดแล้วแล้ว โอ้ย ปวดคอตัวละ มื้อนี้อากาศหนาวเด้อพี่น้องค่ะ ลม ทั้งลมทั้งฝนแหม ฝนแบบฝนปล่อยๆ แหม ตะกี้นี่ย่างลงมอมา ทำความสะอาดเสร็จแล้วลงมา ย่างลงมอมา ลมพัดลงมาพอดี นางเลยสิปลิวพี่น้อง <laughs> แฮ่งแต่โตน้อยๆ อยู่ <laughs> เนาะ พ่อใหญ่โทรมาแต่เมื่อวานนี้ว่า เธอกลับจักโมงว่าซั่น ฉันสิออกไปรอรับ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเลย ฉันเสร็จจากนี่ 4 โมง ฉันก็ไปเข้าโรงเรียนขับรถต่อ โรงเรียนขับรถต่อ เผลอๆ ฉันก็ไปร้านขายของต่อ เพราะว่าของเข้าว่ะ บอก เอาติว่าซั่น ถ้าเกิดว่าไปร้านขายของต่อก็จะเลิกประมาณ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง เอางาน 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่ง 3 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวจะบอกให้ครูสอนขับรถไปส่งอยู่อัมฟรีเลยจ้ะ จะได้บ่ต้องเสียเวลาย่างอีก เบิดหน้างานก็จะหยุดยาวๆ แล้วพี่น้องหยุดเดือนหนึ่งพู้น จักสิไปไสดูนี่ คันว่าค่าตั๋วบ่ลงก็คือสิบ่ได้ไปไสดอก <laughs> คือสิได้อยู่บ้านนั่นล่ะ จบภารกิจ ยัง จบภารกิจงานแรกเนาะค่ะ แต่ว่ายังบ่จบภารกิจของวันนี้นะคะ วันนี้จะต้องมีภารกิจไปต่อนะ ไปต่ออีกสองที่ โอ้ย สู้ตายเลย บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าเจ้าของจะมาขยันขนาดนี้อยู่เมืองนอก พี่น้อง <laughs> มื้อเช้าอีนางอาบน้ำเด้ มื้อเช้านี่ รู้สึกแบบนอนเทิงห้องนอนน่ะ บ่ได้เปิดฮีตเตอร์ดอกเด้ บ่ได้เปิดทำความร้อนเด้ แต่ว่าร้อนแหม ร้อนแล้วเหงื่อออก ก็เลยตื่นมา 6 โมงก็อาบน้ำสักหน่อยหนึ่ง พอให้มีแฮง โอ้ย ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังมากมาย มื้อนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องหา โอ้ย รอเวลาเลิกงาน 4 โมงก็จะได้ประมาณ มื้อนี้ก็จะได้อยู่ 7 ชั่วโมง หักเวลาพักเบรกไป 1 ชั่วโมง เอ้ย ครึ่งชั่วโมงก็จะเหลือ 6 ชั่วโมงครึ่งพี่น้องมื้อนี้ เลิกงานแล้วจ้าพี่น้อง อีนางกำลังสิย่างไปโรงเรียนสอนขับรถเนาะจ้ะ <laughs> ย่างค่อยๆ เอาพี่น้องค่ะ มีเวลาอยู่ 45 นาที เบิ่งถนน <laughs> อันนี้ลงมอได้เนี่ย มื้อเช้านี่อีนางย่างขึ้นมา โอ้ย เมื่อยหอบแหกๆ พี่น้องค่ะ อันนี้อีนางกำลังสิย่างลงเนาะค่ะ เลิกงานแล้ว โอ้ย ย่างบ่องทางล้อรถนี่ก็ดีกว่า เบิ่งอันบรรยากาศพี่น้อง ครึ้มครึ้มครึ้มฝนแหม ลมแฮงเด้ ลมพัดหนาวเด้ หนาวลมฝนเด้พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ โอ้ย เหม็นขี้งัว เออ เหม็นขี้งัวว่าซั่น เหม็นขี้แพะพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้นี่มันเป็นตานอน นอนคลุมโปงเบิ่งหนังมันๆ เด้พี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ มันบ่แม่นบรรยากาศอันนั้น มาเดินเฮ็ดงานเด้นี่ <laughs> เข้าเดือนกุมภา เดือนสุดท้ายของหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็มันก็ยังจะหนาวอยู่นั่นแหละพี่น้องคะ หนาวจนถึงเดือนมีนา มีนานี่ก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้องคะ มีนา เมษานี่ เข้าร้อนจ้ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เดินไปเรียนขับรถ โอ้ย อีนางขี้คร้านจังเลยพี่น้องค่ะ ขี้คร้านไปเรียนขับรถจังเลย บ่จบจักเทื่อเด้อเรียนขับรถนี่ก็ได้ โอ้ย บ่เป็นหยังดอก เหลืออีกแค่บ่เท่าใดแล้ว สอบภาคทฤษฎีผ่านแล้ว เหลือเรียนเก็บชั่วโมงอีกจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สอบขับ สอบขับจ้ะ โอ้ย หิวอีกเด้อเนี่ย หิวอีกแล้ว บ่รู้ว่าอยู่ร้านนี่ เจ้าของร้านเพิ่นได้เฮ็ดกับข้าวหรือเปล่านะคะ บ่แม่นคาแต่ยุ่งจัดของ <laughs> บ่แม่นคาแต่ยุ่งจัดของ ของเข้าหลาย ทั้งของแช่แข็ง ของแห้งพี่น้อง โอ้ย ฝนจะตกเด้อฝนเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่ขับรถมารับ 3 ทุ่ม เพราะว่า 3 ทุ่มอีนางบ่มีรถไฟจ้ะ รถไฟไปโวดมีตอนคันที่อีนางจะขึ้นได้นะ ขึ้นได้โดยที่บ่ต้องซื้อตั๋วใหม่นะ ก็จะมีตอนทุ่มหนึ่ง แล้วก็กระโดดไป 5 ทุ่มเลยพี่น้องค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นรถไฟมาจากโวสเนาะค่ะ ซึ่งอีนางจะต้องซื้อตั๋วใหม่ คันว่าอีนางขึ้นคันนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมารับได้อยู่ เพราะว่าถนนอยู่ตรงอุโมงค์เขาเริ่มปิด 4 ทุ่มว่าซั่น 4 ทุ่มนี่ถนนตรงอุโมงค์ปิด เขาเฮ็ดอุโมงค์กันปิดทีนี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีพี่น้อง รอ เผลอๆ ก็เป็นชั่วโมงจ้ะ รอ เขาจะเปิดเป็นระยะระยะเนาะค่ะ โอ้ย อีนาง มื้อนี้นี่รู้สึกปวดขาไปพี่น้อง ปวดง่ามขา เพราะว่าย่างดุ ย่างแบบว่าย่างขึ้น ย่างขึ้น ย่างลงมอน่ะ แล้วก็ย่างขึ้นย่างลงกระไดพี่น้อง มันเกร็งขาเนาะ มันปวด ปวดขา โอ้ย